ลงร่างเอา โอเคแปลงร่างไหม เสริมดวงเนาะ
ครับ
โอเคอ่ะให้ให้ให้แปลงร่างเสริมดวงหน่อย แปลงร่างเมียไม่มาเลยเฮีย เป็นไงลูกสาว ตอนนี้ทำงานที่ไหน โอ้โหจบ เจ็ดเออมึงลืมเจ๊เจ๊เจ๊จำปีลืมแล้วไหมเจ๊จำปี เจ็ด ใกล้แล้ว เอามาแปลงร่าง เป็นไงตอนนี้ชีวิตดีขึ้นตอนนี้ไม่ดีได้ไง
เรื่อยๆครับ
เงินคล่องตัวอืมโอเคชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ อืมโอเคไอ้ทำไมไอ้ไอ้ลูกคนนี้ก็มากับเราบ่อยอีลูกอีกคนหนึ่งไม่ค่อยมากับเราใช่ไหมติดแม่แล้วไง
เจ็ดไหมอันนั้นก็แม่
ผัดกันนะทีละคนอันนั้นอันนั้นแม่เขาให้เงินเยอะใช่ไหม ไอ้นี่ไอ้นี่ก็น้อยใจไอ้สัตว์กูมรดกกูไอ้เหี้ยคนนั้นได้หมดเลยใช่ไหมไอ้นี่มาสร้างเอง ไอ้นั่นลูกชายเหรอ
ครับ
ชายก็หญิงผู้หญิงก็ติดพ่อแล้ว ชายติดแม่ แม่หมดไอ้คนนั้นไปเยอะใช่ไหม อีนี่ไม่เหลืออะไรอยู่กับมึงน้อยใจสัตว์หาเอง
ดิ้นรนเอง
แล้วพ่อมีอะไรให้ลูกมั้งอะ ยิ้ม อยากแปลงร่างไหม ใช่
เหนื่อย
อ่าแบมือแม่ไอ้เหี้ยเอ้ยแบมือโอ้ยเริ่มมาแล้วอาการไอ้เหี้ยเอ้ยใจเย็นๆนะแม่อาการเริ่มมาแล้วไอ้สัตว์เอ้ยอันนี้ก่อน ค่อยๆนะโอ้ดูหน้าตาเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ถอดสีแล้ว อืม เริ่มถอดสีแล้วหน้าตาเริ่มถอดแล้วเริ่มเขียนมาเริ่มจะลงแล้ว เริ่มใกล้จะได้แปลงร่างแล้วมึงนะเริ่มมาแล้ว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 เอาแปลงร่างเอสเวนเจอร์ฮึบเฮ้ยนั่นแหละมึงนั่นแหละถ้ามีมึงมาลาจันคงไม่แตกอืมเอาเข้าไปนั่นแหละเอาให้เต็มที่มึงเอาให้สุดมึงเอาให้สุดเลยเหมือนขี้ไม่สุดนานๆจะได้ออกมาไล่ลำแล้วปลดปล่อยสักทีนึงสุดยอดเลยมึง ตำนานแห่งบ้านโป่ง นะมากี่ทีกูต้องขอออกมาไล่ลำให้กูเห็นหน่อยนั่นแหละเอาเต็มที่เอาเอาให้สุดเอาเอาให้มันสุดเลยเอามึงปล่อยให้เต็มที่พลังมึงตะโกนเลยดังๆออกมาได้เลยนะอยู่บ้านเมียเก็บกดไอ้สัตว์เอามึงให้เต็มที่เออนั่นแหละเออนั่นเลยโอ้โห นั่นแหละไอ้เอ้ยนั่นแหละอืมมึงเออนั่นแหละแม่เออเอ้ยเอาให้เต็มที่มึงเอาให้สุดอืมเป็นนาทีไปเลยสองนาทีห้านาทีกูรอได้เอาเต็มที่เลย เอาให้มันเอาเลยมึงเต็มที่โอ้โหมึงอืมอืมอืม นั่นไง นั่นไง เอาให้มันมันเลยเอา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 ยังไม่พอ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  ยังไม่พอนั่นไง ยังไม่พอยังเอาอีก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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกก๊อกหนึ่งอีกก๊อกหนึ่งอีกก๊อกหนึ่งแปลงร่างอีกก๊อกหนึ่งอีกก๊อกเออนี่โอ้โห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 นั่นไงนั่นไงอืมเอาคนก็ดูมึงอยู่เออเอาเต็มที่มึงเอาให้ไหลก๊อกเลยปลดปล่อยปลดปล่อยปลดปล่อยโอ้โหเหี้ยแรงหมด โอ้ย โอ้โหเหี้ยเอ้ยกว่าจะได้ลงเสน่ห์ล่อก็เมื่อยเลย โอ้ยนั่งขัดสมาธิโอ้ยโอ้ยโอ้โห พอกับยักษ์เลยเหี้ยเวลามาเมียถามว่าทำไมต้องหอน เหี้ย กูกูไม่อยากจะหอนหรอกมันบอกไอ้สัตว์แต่กูห้ามตัวเองไม่ได้ แบมือ มีมีคนมีคนเคยถามไหมเพื่อนเคยถามไหมว่าทำไมมึงถึงเป็นแบบนี้
ไม่
มีไหมหรือว่าไม่เพื่อนไม่เคยเห็นคลิปเลยเหรอ
ไม่เห็น
แน่นอนแล้วคนบ้านโป่งมีคนถามไหม
ไม่มีครับ
โอ้แสดงว่าเองไม่ค่อยมีคนคบเนาะ ไอ้เหี้ยไม่มีคนเห็นเลย อืมดีดีดี ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์นี่กลับไปเมียถามเลยทำไมมึงต้องหอนโอ้ยลืมมาห้ามแตะไอ้สัตว์เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวตาย เอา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 โอ้ยเอาให้สุดเออเอออืมแม่พลังมาแล้วมาเต็มเลยมาเต็มเลยมาเต็มมาเต็มเลยเต็มเลยโอ้ยโอ้ยนี่ไงกูบอกแล้วกูจับหัวต้องหัวนี่ เห็นไหมต่างจากกูจับหัวโอ้ย เออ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 นั่นไงเออโอ้ยโอ้โอ้ยอ๋อพลังไปนิดนึงเอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเด้งก่อนเด้ง อย่าเพิ่งหมดเอาเอา เอาเอาเอาไอ้ใหม่ออกไปไอ้ใหม่มึงเอาไปมึงออกไปไอ้ใหม่มึงออกไปไป เออมึงกำลังให้เต็มที่ก่อนเอาเอออีกทีนึงพลังไว้เออเอา เออเอาเอาโอ้ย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 ไอ้เหี้ยเอ้ย นานๆจะมาทีไอ้เหี้ยก๊อกสองก๊อกสามโอ้ย เอ้ยตายแล้วตายแล้วโอ้ย เอาเถอะไม่มีคนรู้ฮะ
เหยียบดิเลย
โอ้ไม่มีคนรู้จักเอาเถอะแหมไอ้เหี้ยเอ้ย แม่ชีวิต กูบอกมือกูเนี่ยแตะเหี้ยอะไรใครไม่ได้เลยสัตว์กูถึงไม่อยากแตะโอ้ช่วยให้เองเลยไปแปะนู่นที่เกียจเดี๋ยวขึ้นอีกนะเดี๋ยวหมดแรงโอ้ยตายแล้วตายแล้ว ตั้งแต่บ้านเก่าไอ้เหี้ยตอนแรกมานอนอยู่ในรถไม่เชื่อ พาเมียมาอ่าไปไปแปะนะ อืมนะ โอ้โหถึงกับคานเลยลงเสน่ห์แบบเหนื่อย